สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ พ่อพญาเดินทางมาฮอดโดมบ้านแพงแล้ว โลกก็ยังบ่ทันได้ดับเครื่องเลยครับพี่น้องครับเพิ่งมาฮอด ยังบ่ทันดับเครื่องเลย เพิ่งฮอดเดี๋ยวนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ วันที่ 10 วันที่ 10 เป็นการไลฟ์สดลำเพลินเต้นเสด็จครับพี่น้องครับ อยู่หันกับซีเมนรถแห่พี่น้องครับ รถแห่ลำเพลินเตสเดโอ้ ดัดแปลงเวทีใหม่ โอ้บาดที่นี่ โคตรโพ่วะ วันที่ 10ครับพี่น้องครับพ้อกัน ถ้าผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรจองตั๋วก็ฟ้าวซื้อเข้ามาครับพี่น้องครับ ซื้อเข้ามาซื้อเข้ามา แสดงว่าอาจารย์ดนตรีเฮาพร้อม ซ้อมมาหลายมื้อแล้วครับพี่น้องครับท่านอาจารย์หวังกำลังหอบ สมุดโน้ต ขึ้นเวที สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ หัวตั้งแต่มาฮอดหัวแต่มาฮอด ตามกันกับช่องพระเอกโบครับพี่น้อง อันนี้ก็
ว่าบ่เห็นเขาแมวล่าเมื่อคืนดอกว่านี่มา
โอ้ข้ายากเลย
เมื่อคืนนี่วันเด็ก
ว่าสิมาแต่เมื่อคืน
เบิ่งดีให้เมื่อคืนวันเด็ก แต่ละคนใส่ชุดนักเรียน
เต้
เต็มบัดนี้นึง
ว่าสิมาแต่หมู่บ้านเลยบัดข้ายากอยู่บางประการก็เลยมาได้หรือมามื้อนี้
รถมันยังพ่วงบ่กัน
สิบ่แม่นเด้อบ่
คือได้สอบ
ลงท้ายด้วย355บ่เฮ้อ35บ่
แม่นบ่ก็สิบ่แม่นรถเพิ่นคันเดียว
แม่นมีคันเดียวแหละ บ่แม่นหัวเทียนบอดติ กำลังสอน
เพิ่นยืนเฝ้าเมื่อบ่ได้
เออ แสดงว่า
บ่จักว่ารถเพิ่นเป็นอิหยัง
น้ำมันท่วมหัวเทียนเด้
บ่ฮู้ว่ารถเพิ่นเป็นหยังเพิ่นยืนเมื่อคืนนี่ยืนมีคนเห็นเหมือนคนไปส่งบ่
เออ
บ่จักว่ารถเป็นอิหยัง
หัวเทียนบอดหัวเทียนบอด น้ำมันท่วมหัวเทียน
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็ยังมาเห็นในเมื่อคืนก็มาแม่แล้วก็อยู่ในบ้านไง
เต้
เวทีก็ได้เขาก็เห็นแบบว่า
เออ
คือว่าเขาเจ้าเอารถออกไปทางไหน
รถแห่นี่นะ ก็ยังว่าพอ ก็ยังว่าว่ายนี่แหละอ้าวคือเฮ็ดดีแต่ซินี่ครับนะนั่นอยู่นั่นคือรถแห่เด้อพี่น้อง
เวทีใหญ่ทั้งหลังว่าเพิ่นบ่ได้เอา คือว่านักดนตรีสิเขาไปเล่นในรถแห่ว่าซั่น
แม่นบ่ บ่ว่าเล่นอยู่เทิงพุ่นติ
คือสิเข้าเบิดกันเนาะ
เนาะ บ่ว่าเล่นเทิงพุ่นบ่พุ่น
บางส่วนในนี่บางส่วนพูด
แม่นๆอันนี้ นักดนตรีเพิ่นสิซ้อมบ่นี่ เพิ่นซ้อมซุมื้อบ่
แม่นครับซ้อมแต่มื้อวานมื้อก่อน
โอ้
มื้อแลงเราก็สิได้ซ้อมเด้มื้อแลงซ้อมเดึกแล้วมื้อแลง
ติ
งานคอนเสิร์ตเนาะ
ฮอดจักทุ่มนี่
คืนนี้ห้วยบ่5 ทุ่มแล้วก็กินข้าวแล้ว
บ่อันนี้แหม ไล่วันที่10
ก็สิบ่คือเก่าบ่พ่อมีคอนเสิร์ตก็สิบ่ เต้ยลาคือเก่าบ่หรือจั่งใด
บ่
ก็สิคือเก่าแบบเก่ามีคอนเสิร์ต
สอดแจ้งบ่
คอนเสิร์ตเราแบบเก่าแล้วก็เป็นรับเชิญศิลปินรถแห่แล้วก็ทีมงานรถแห่
อ๋อ ติ เออ
แล้วก็หลังรถแห่ก็สิเป็นเราเต้ยลาคือเก่าบ่
อ๋อๆๆ
เที่ยงตี 1ตี 2 แบบเก่า
แล้วเล่าตี 2เนี่ยเนาะ
แม่นครับประมาณ
ตี 1เนี่ยตี 1ตี 2
แต่วันที่15นี่ บ่ทันได้รู้สคริปต์ก็สิบ่ลำเรื่องคือเก่า
อืมหวยลำเรื่องไหมเว้ย ว่า15สอดแจ้งคือจั่งใด
ก็สิคือเก่าตั่วเนาะ
ก็เปิดวงใหม่แหม
แม่น ก็สิเปิดวงเต็มรูปแบบคือเก่า 5 โมงลุกเด้อนี่อาบน้ำเราก็อาบน้ำบอกล่วงหน้าเพิ่นประมาณ40
ติ
นาทีนี่ล่ะจับเวลา
ชวนไปไส
กินข้าวมันกินข้าวเที่ยงอยู่
โอ้
ว่ามาไปกินข้าวนำแหน่ว่าซั่น
กิน เช้าเที่ยงแลงแล้วมั้ง
รวมเช้าเที่ยงแลงแต่ว่า
เออ
บอกล่วงหน้าประมาณ40 นาทีมาฮอดเราก็ถือกระต่าเข้าห้องน้ำโอ้ย
เออ อึด
ร้องเพลงวอนวอนอยู่บัดจนสิแล้ว
<laughs> ตลกอืดอาดลุงลำเพลินตัวนั้น เอออืดอาดลุงลำเพลินครับพี่น้องครับ โอ้นี่คือสิแม่น มาพ้อบรรยากาศเก่าๆแล้วครับพี่น้องครับ หม้องพ่อพญาเคยใส่บ่วงหนู แล้วก็ลงไปยามคือหม้องนี้ โอ้ย เพิ่นอาจารย์ดนตรีเรากำลังวอร์มครับพี่น้องกำลังวอร์ม เทิงๆพุ่น อ้าวแม่นผู้ใดนอนหัวอีแอกอีแอกอยู่นี่ เด้ยนอนบ่ปากบ่ติง เฮ็ดหยัง
อ๋ออ้ายสวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะหวัดดี
มาฮอดแต่เหิง
มาฮอดเดี๋ยวนี้รถบ่ได้ดับเครื่องอยู่
โอ้
เขาเจ้าสิซ้อมบ่เนี่ย
ซ้อม
โอ้ซ้อมมื้อวานนี้ซ้อมบ่มื้อวานซ้อมบ่
ว่านซ้อมอยู่
ติ
ว่านเพิ่นซ้อม ซ้อมอยู่ จักเพลงบุ มื้อนี้บ่ทันซ้อมอยู่กำลังสิซ้อม
อืม ติ พากันกินข้าวเที่ยงแล้ว
กับตำบักหุ่ง
โอ้มื้อนี้แดดคัก แดดกว่าทุกมื้อ
ยามกลางวันแดดแต่ว่าตอนแลงมาเย็นเดะ
อืมๆแม่นๆ
มันเปลี่ยนอากาศเป็นจั่งใด
อืม
เพิ่นกำลังเรียงโน้ต เพิ่นเลยบ่ทันซ้อม
อ๋อ
เพิ่นเรียงโน้ต
ซ้อมสคริปต์คอนเสิร์ตเนาะ
แม่น มันก็มีแต่รถแห่ มันรถแห่เนาะ สคริปต์รถแห่ล่ะ
โอ้ เป็นสคริปต์รถแห่บ่
แม่น มื้ออื่นเพิ่นเล่นรถแห่เด้ สคริปต์รถแห่
สคริปต์รถแห่ ต่อด้วยลำเพลินเต้ยเสด็จบ่
แม่น
ว่าสิมาแต่วานล่ะค่ะ มื้อวานวันเด็กว่าติ
แม่น
โอ้ มาเมื่อวานนี่สิได้ชุด ใส่ชุดนักเรียนนำเขาเลยไหม <laughs> ค่ายากบางประการเลยมาบ่ได้ พี่เต็มเฮาไปไสเนาะ พี่เต็มเฮานี่
นั่งอยู่ครัวบ่
ติ
แต่เก่าเราบ่หนีจากครัว
เออ โอ้ย เต้นตอบขอบแตกแผ่ปันพักแรมลูกเสือปะ สิลำตัดดอกคอย ให้สิลำที่อยู่กัน แม่นไผสันอยู่ในถ้ำนี่ <laughs> ฝันดีบ่ลูก
ฝันดีบ่
ฝันว่าจั่งใด เป็นตาได้เลขบ่เดี๋ยวนี้
ฝันว่าได้กินอันนั้นหมูกระทะครับ
ติ
ก็เลยว่า ก็เลยฝันดี
ฝัน <laughs> หันฝันว่าได้กินนี่ฝันดีเลยแม่นบ่
แม่นครับ
ฝันว่ามีผู้ แม่นแท้หันเรื่องอีหลีแฮ่งสิเลี้ยงคักเนาะ เลี้ยงอีหลีแฮ่งสิดีคัก
เลี้ยงเลขบ่ได้ฝันจักเทื่อ ฝันบ่พ้อจักเทื่อ
หันได้กินอีหลีคือความฝันเป็นจริงเด้แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ เต็นท์ผู้ใดมาหลายแท้หั่น บ่ได้เลยอาจารย์เอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ่มีเลยบ่ครับ
มันนั่นเขาเหมาไปเบิดนี่
โอ้ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวไว้แต่รอบหน้า รอบหน้า
นี่แหละรอบหน้านี่
เออ แบบนี้แหละ
บ่เป็นหยัง สิหมดแต่ก็สลองครับ เล่นกันเล่นนี่
เด้
ไปนอนนี่เล่น
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่มสมาชิก เพิ่มประชากรขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ หมู่บ้านนี้
ว่าสิได้ตั้งหมู่บ้านนี่ครับ
เป็นหมู่บ้านจันทานครับพี่น้องครับ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ็ดหยังนี่ เอาเต็นท์ไว้ไปทางไหนนี่
โอ้ย พุ่น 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 พุ่น
ใช่ล่ะ มาบ่ทันฮอดติ แม่ ผู้ใดย้ายของเรามาอยู่พี้
คู่ปรับตลอดกาล
คู่ปรับตลอดกาล <laughs> โอ้ย บ่าวเอกเฮ็ด ตายแล้ว แหม เต้นบ่าวเอกครับพี่น้องครับกองออกยอกเลย ผู้ปรับตลอดกาลเพิ่นเฮ็ด สงสัยสิย้อนลงไปถิ่มแล้วครับ เอกเอ้ยเอกเอ้ยฟ้าวมาเด้อ มาเบิ่งเต้นเด้อนี่ ครับขอบคุณครับ มาเบิ่งเอกมาเบิ่งเต้นเด้อเอกเอ้ย โอ้ย กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
น่าจะกินแล้ววะ
เอ๊ะเพิ่นได้หยังให้กินน่ะ
ทอดหมูตำบักหุ่ง
โอ้ ทอดหุ่งตำหมูครับพี่น้องครับ แม่นไผน้อเฮ็ดหยังอยู่นี่น้อ ครัวบ่ทันเฮ็ดให้กินบ่ โอ้มีผัดหมี่ตัวนี้ผัดหมี่ตัวนี้ผัดหมี่ผัดหมี่ <coughs> ผัดหมี่ผัดหมี่ พี่เต็ม พี่เต็ม ห้วยแม่นอยู่ตินี่ คือจังส่งโกนหัวโล้น บวชหัวกระสึกติ โอ้กำลังซักผ้าครับพี่น้องซักผ้าบ่นั่น ในรอบจักเดือน ในรอบจักเดือนซักผ้านี่ หรือซักคู่มื้อ <laughs> เฮ้ย บ่ฮ้อนแดดบ่น้อเนาะ นี่ก็สิเต้น ของพี่เต็มเพิ่น นี่ก็เต้นของพ่อพญา
ใช่ล่ะ
นี่แหละ
แม่นบ่
มีผู้ใดมาทำมีดีมีร้ายใส่นี่บ่
ผมผ้า
ผ้าหยังก็ มาเฮ็ดหยังบ่ดีบ่ร้ายใส่นี่บ่นี่
บ่แม่นลักหักใช่หรอ
โอ้ย
จักเลี้ยว ว่าเต้นผู้ใดว่ากันนอนตัว
เด้
เปิดเบิ่งดู ง่ายง่อง ผลรุดเป็นกรรมพุ่นแล้ว
โอ้ ซาดิสปานนั้นติเฮ้ย โอ้ยเปิดก็บ่ได้
ทางกินหมูเต้นให้หันบ่ครับ
<laughs> เปิดยาก เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ มาฮอดอย่างปลอดภัยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ